ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ T&F นะครับ วันนี้มาพบเกม League of Legends เอ้ย ไม่ใช่ครับโปเกมอนนะครับ นี่ครับ รู้สึกโปเกมอนเราเวล16วันนี้เราจะมาสู้กับยิมกันนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมถ่าย fail ไปรอบหนึ่งครับอุตส่าห์ไปยิม2ครับ แต่ว่าเนื่องจากผมถ่าย fail นะ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาท่าคัดกันนะครับ ตอนนี้เรามาสู้ยิมกัน ความจริงท่าคัดก็เข้ากับไอ้พวกนี้ได้นะครับ เรามาต้องสู้ยิมไปกันเลยครับ พวกตัวกากาครับไม่ต้อง อุ้ยผิดท่าครับขอโทษ ตายซะ ถ้าแหลกก็ขออภัยนะ ผมอัดคลิปอยู่ เอ้ยไม่ใช่อัดคลิป ลงแปลไฟล์คลิปอยู่ แนะนำมาให้ double click ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเปลี่ยนท่าหรอกครับ นี่ครับ ถ้าปกติมันจะใช้ potion นะครับ แต่ครั้งนี้รู้สึกจะติด critical ถ้าใครงงว่า critical ก็ผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็งงนะ แต่อาจเป็น critical ก็เป็นไปได้ แล้วจะได้ท่าใหม่ก็คือ Rock Tomb นะครับ เป็นสำหรับโปเกมอนหินนะครับ ก็จะมาเราก็ใช้ได้นะครับ damage ด้วยครับ เป็นไงล่ะ แต่ไม่เอาครับ เราสู้ยิมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้เราขอไปเอาท่า เอาท่าตัดก่อนนะครับ นี่ครับ เข้าบ้านหลังนี้ครับ แล้วให้คุยกับคนลงคนนี้นะครับ จะได้ท่าคัดมานะครับ นี่ครับ ได้ท่าคัดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ หลายคนน่าจะท่าคัดเอามาทำอะไรครับ หลายคนน่าจะรู้ครับ แต่ผมขอบอกให้คนที่ไม่รู้นะครับ ก็มาพวกเป็นตัดต้นไม้นะครับ นี่ครับ เอาไว้ตัดต้นไม้นะครับ นี่ให้เราเดินขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ นี่ครับ เอ้ยผมขอโทษครับผมลืม เอ้ยช่างเถอะขอกด spacebar เลยจะได้เร่งครับ จากเมื่อกี้ผมถ่าย fail ไปรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บของ ให้เรามาทางนี้นะครับ นี่ครับ คุยกับไปนี่ครับ เราไม่ต้องกลัว นี่ตัดไปเลยครับ double click ครับวันนี้ ให้เรามาต่อสู้กับคนข้างล่างต่อนะครับนี่ โปเกมอนพืชโปเกมอนกากาครับคัดไปเลยครับโอ้คัดไม่โดนอีก อะไรวะ ถือว่าเป็นการเวลกากา ไม่ตายนี่จบ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องจับโปเกมอนตัวที่2นะครับ หลับครับ เอาของเฉยๆให้เราคุยกับคนนี้ครับเราจะได้สู้ต่อ ขอเร่งคลิปไปเลยนะครับเนื่องจากว่าผมถ่ายเฟลไปรอบหนึ่ง จิกครับ เซ็งเลยครับถ่ายเฟลไปรอบหนึ่งที ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ไม่มีของครับไม่ต้องไปสนครับ double kick ไปครับ ตีนเดียวอยู่ครับ ตีนเดียวอยู่ตีนเดียวอยู่ ต้องจับตัวซ้ำมาทำไม ให้เราคุยกับคนแก่คนนี้นะครับ มันจะบอกว่า แก๊งแมกมามันได้จับนกของมันไปนะครับ เราก็จะมาฆ่าแบบไม่ใช่ฆ่าครับไปสู้กับแก๊งแมกมาครับแต่แนะนำครับให้ขึ้นไปเก็บกัน โปเกบอล นี่ครับแล้วเจอมอนด้วยตัวนึง ตบไม่โอ้โหโดนตบกลับครับ เวล20นะครับ เฮ้ยโอ้โหจะไปสู้กับแก๊งแมกมาอย่าโผล่ออกมาเซ ให้เราไปสู้กับแก๊งแมกมานี่ครับมันจับนกของคนแก่นะ บังอาจมากครับ ไม่เอาตีนพูกไปครับนี่ครับ ง่ายครับง่ายไหมครับเราก็จะได้ของคือ ที่มันขโมยมานะครับ นี่ครับแล้วคนลงตรงกลางแล้วจะได้นกกลับไปนะครับ ตรงนู้นก็ไม่ต้องไปนะครับ มันเนื่องจากมันมีหินปิดอยู่ ให้เรานี่ครับให้เราเดินเข้าไปตรงนี้ไปเลยครับ ครั้งที่แล้วผมลืมดีนะครับที่ผมมาเล่นใหม่ ถ้าใครอยากอ้อมก็อ้อมไปครับผมไม่อ้อมครับ นี่ครับไอตัวนี้ที่ผมอยากได้ตั้งแต่คลิปแรกครับแต่มันหาไม่เจอสักทีครับผมเลยไม่เอาแม่งเลย ตัดไปเลยครับไม่ต้องกลัวเปลืองครับใช้ท่ามันใช้ได้เรื่อยๆ กำครับติดพิษ เผาโอ้ย อุ้ยโอ้โหติด โอเคครับชนะครับ ตัดไปนี่ครับแล้วมาเอาเบอร์รี่นะครับนี่ครับ โอ้โหรวยเบอร์รี่ครับตอนนี้ ก็ผม fail มาครั้งหนึ่งผมเลยรู้ทางหน่อยผมก็ขอโทษนะครับเนื่องจากผม fail ครับ นี่ให้เราเดินมาคุยกับผมนี้เขาจะพาเราได้เกบอลไม่พอครับเดี๋ยวเราจะได้ที่ทำให้เราได้ขึ้นเรือไปครับ ไปยิมสองที่ไปยิมสองนี่ครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ นี่ครับได้โปเกเน็ตมาอีกครับ หลายคนอาจไม่รู้จักครับผมก็ไม่รู้จักช่างมัน ทุบในถังขยะก่อนเผื่อมีของ นักวิทยาศาสตร์ต้องไปคุยมันครับไม่มีของ เดินออกมาครับ ตรงนี้ครับเราจะเจอเดี๋ยวเราจะเจอเพื่อนของเราอยู่ข้างล่าง ไอ้ชายหาดผมไปมายังวะขอไปดู ลืม สุกไปมาแล้วขอโทษครับซื้อให้เปลืองเวลาคลิปเล่นๆ นี่ครับเห็นไหมครับเราเจอเพื่อนของเราครับนี่ครับ เราเดินลงมาครับนี่ครับ ไม่มีอะไรให้เราเดินลงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อย่าลืมตัดต้นไม้ตามทางนะครับเพื่อไปเอาของครับ ไปต่อ นี่ครับให้เราเดินมาตรงนี้นะครับนี่ครับ โอ้ตัวนี้ ไม่เอาครับไก่อะ ให้เราเดินมา ไม่เราเดินมาคุยกับไอ้นี่ ได้ท่าใหม่ไม่ท่าใหม่เปล่าวะ นี่ให้เราเดินขึ้นมาครับ แล้วก็จะเจอมอนนะครับ เดินช้าๆครับเดี๋ยวร่วง นี่เกบอลมาแล้วครับ มันเป็นเกย์นะครับบอลเป็นไกครับเลยก็เลยต้อง ก็ขอโทษคนที่ชื่อบอลนะครับถ้าคนที่ดูที่ชื่อบอลผมขอโทษ อย่าคิดอะไรมากครับผม พูดเล่น ใน X Attack มานะครับ นี่ครับไอ้ตรงนี้รู้สึกจะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ครับที่เราเก็บของไปตอนแรก ให้เราไปแล้วครับนี่ จะเป็นผู้เล่นก่อนก็ได้ผมไม่เพิ่มครับผม แล้วรอให้คนแก่เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วกดคุยรัวๆครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะพาเราไปครับ ไปแว้นครับไม่ใช่ นี่ครับเกาะของยิม2นะครับนี่ครับ ถ้าเราคุยอีกทีเราก็จะไปอีกยิมหนึ่งครับไปอีกที่หนึ่งแต่เรายังไม่คุย ได้ของเปล่าวะนี่ครับไอคนนี้ก็จะได้ของ เดี๋ยวเราจะไปเอาเบ็ดตกปลานะครับไป โชว์ประสิทธิภาพของเบ็ดตกปลา นี่ครับได้เบ็ดตกปลามา เบ็ดตกปลาเก่าครับ ผมไม่รู้วิธีใช้ของทางลัดของคอมนะครับ เอ้ยโหกดเร็วจัด นี่ครับเราก็รอครับนี่ได้ครับโอ้โหได้ตัวแล้วครับโอ้โห ไก่ครับไม่เอาครับไปไกลไปไกลครับ ให้เราฮิวโปเกมอนให้พร้อมนะครับ แต่เรา แนะนำนะครับให้ตอนเข้าไปตอนเวล21ครับเพื่อจะได้ นี่ครับคุยกับคนนี้ครับ แล้วจะได้สู้กัน เอา double kick ไปกินครับนี่ครับนี่จบครับ เวล21แล้วครับแจ่มมากครับ แต่แรกแท็กไม่เอาครับ ใช่ครับนี่ครับ เวล8ไม่ต้องห่วงใช้ท่าคัดตัดไปเลยครับ ตัดฉับๆ ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ นี่ครับของล่องหน ถ้าจำไม่ผิดกดตามหินนี่ครับจะได้ของมาอีก มีแค่หินเดียวเท่านั้นครับ ให้เราคุยกับคนนี้เขาจะให้แฟดเรามานะครับ แต่ตอนนี้คือเรามีแค่โปเกมอนแค่ตัวเดียวครับ ไหนว่าแฟด นี่ครับได้แฟดมาแต่ ไม่ครับผมมีโปเกมอนอยู่แค่ตัวเดียว ซูแบ็กไม่เอาครับ เราอยากได้ตัวโหดอ่ะ นี่แหละครับที่ผมโคตรอยากได้จิกมันครับตายครับ การที่มีโปเกมอนดีเกินมันก็ไม่ดีนะ ระวังครับพวกซูแบกนี่ก็ถือว่าดีนะครับนี่ครับตัวนี้แหละครับที่ผมอยากได้พ่นไฟไปครับ ตายครับจบครับไปต่อ เฮ้ยอนาจใจ ถือว่าเป็นการเวลครับ นี่ครับให้เราเดินไปเรื่อยๆครับหรือจะไปสู้ยิมก่อนก็ได้ครับเพื่อเพิ่มเป็นการเพิ่มเวลนะครับ ปัก นี่แหละครับเจาะไม่เข้า พอเถอะ ครับ โห แรงแรง มันเบิร์ไม่ได้ double kick บ้างจบครับ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาใช้แฟลช จะจับเลยดีไหมนะ นี่ไม่ยอมเหรอ ต้องทำให้มันเลือดเหลือง จิก คัด จะทำให้มันเลือดเหลืองหรือมันจะทำให้ผมเลือดเหลืองแล้วเนี่ย ว่าผมใช้คัดอย่างเดียวดีกว่า นี่ เฮ้ยจะตายแล้วนะ เยี่ยมครับได้แล้วครับ ก็เอาไอ้ตัวนี้นะครับเอามาใช้เป็นท่าแฟต กรรมครับใช้ไม่ได้ ใส่ดีกว่า อี ขอมึงขอมึง วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเจอเลย อุ้ยตัวนี้ครับที่หัวหน้ายิมเขามีครับกล้าครับนี่ครับนี่เวล22เลย นั่น เยอะยิ่งดีครับนี่ครับกลางเวล เจอมันเยอะก็ไม่ใช่ไม่ดีครับมันเยอะนี่ก็ถือว่าดีครับ แต่ถ้าเราไม่อยากสู้นี่ครับโคตรเครียดเลยนี่ จะมาเลื่อนโปเกมอนนะครับ โอเคครับให้มันอยู่ เพื่อที่เราจะได้เวลมันไปด้วยครับ ครับ โอ้โห โอ้โหตายแทน จิกครับ เอาใหม่ครับเมื่อกี้เฟล โอ้ย โอ้ตายตัวแรกเลยโหลายาโห ตรงนี้น่าจะเซฟไว้ก่อน โกดิกี้อ่ะ พอครับแล้วก็เปลี่ยนโปเกมอน การกันเวลอย่างหนึ่งครับ double kick ไปครับป้างป้าง แล้วจะได้เวลครับเราก็ได้เวล อยากเก็บเวลครับ อีแกทำข้าวแสบมาก ย่อ ย่อ ไม่เปลี่ยนครับ เดี๋ยวลองสู้กัน โหโดนครั้งเดียว นี่ อู้โดนสวนกลับทีเดียว โปเกมอนกู จิกมากเลยสัส ตีนไปแดก สองที โอ้ยนั่นเกือบเวลอัพอยู่แล้ว ช่างมันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเวลมันที่หลัง หน้ายิม จะทำอะไรผม เป็นแค่หัวหน้ายิม ทำร้ายลูกยิมเหรอฮะ ตีนไปแดก นี่ครับท่าเกียร์ของมันครับท่าฮิต นั่นครับเห็นไหมครับมันโกงครับเอาตีนกูไปแดก แดกหมัดมันไป5ทีเจอตีกลับอีก2ที ถ้าผมพูดคำหยาบก็ขอโทษนะครับ พูดตรงครับเกมโปเกมอนนี่ถือว่าเป็นเกมในตำนานที่สนุกมากครับ ใครที่ไม่เคยเล่นนี่แบบถือว่าไงอ่ะแบบ ไม่อยากจะพูดครับ คุยกับพวกนี้แล้วมีอะไรเปล่าวะ ไม่ได้อะไรเลย อยากได้ตัวที่เปล่งแสงได้อะมีปะ ตรงนี้ป่ะของอ่ะ ไม่มีของให้กูเลยเหรอ ไม่มีของแล้วก็ไปครับ แนะนำครับให้ตรงนี้ให้เตรียมโปเกมอนที่ใช้แฟลชได้ครับ ดูแบ็กเหรอ ขอเวลไว้นี่ก่อน ดูดเลือดกูดูดเลือด ดูดเลือดกูเหรอ ดูดเลือดกูเหรอ ก็จะเวลไว้นี่ไปพลางๆไว้ด้วยนะ เอ้ยผิดอัน นี่ เอา โอเคครับได้ครับ อาจจะเอาแค่ซูแบ็กมาเป็นไอ้นี่เฉยๆนะครับ ขอใช้แฟลชได้โอ้ใช้ไม่ได้อีก ช่างมันครับฟงแฟลชไม่ต้องใช้ครับเดินไปเลยดีกว่า น่าจะเวลเยอะกว่าข้างล่างครับเนื่องจากข้างล่างนี่มันตัวกระจอกครับนี่ครับ นี่ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับยังได้ครับโอเค ไปครับไปครับเดินเดินต้องเดินอย่างรวดเร็วครับ อุ้ยโดนอีกเอ้ย ยังได้อยู่ ไม่เป็นไรครับไม่เปลืองครับ อ้าว อู้ตัวนี้แหละที่ผม อยากจะได้ hardcore ใส่ครับ hard โอ้โห พี่แกเขาโหดเอาไงดี โอ้โหตีไม่เข้าอ่ะ ต้องพึ่งไอ้นี่แหละ double kick ครั้งเดียวหลับเลย double kick ตอนนี้รู้สึก อันนี้ใส่ได้ครับ ถ้า hardcore ออกครับ ไม่ใช่ท่าทำลายหินเป็นท่าหินถล่ม นี่เดี๋ยวดูครับ ไอ้นี่ใช้ได้เปล่าวะโปเกมอนบินก็ใช้ได้ แรงนะครับท่านี้ อ๋อ นี่ครับให้เรามา จะได้เป็นหินพระจันทร์เปล่าวะ ใช่หินพระจันทร์ปะ อยู่ไหนวะ โปเกมอน นี่ไง โดน ไม่มีตัวอะไรใช้ได้ครับ แล้วก็ไม่ใช้ครับ ไปครับ แบตอีกแล้ว แนะนำให้ใช้หินถล่มครับ นี่ครับ เวลอัพครับ นี่ ให้เราเดินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็มีมอนครับ นี่ครับ เห็นไหมบอกมีมอนปุ๊บมาปั๊บเลย กดผิดท่าครับ มันดูดเลือดเราอีก ดูดเลือดตู้เหรอ ดูดเลือดตู้เหรอ ให้เรามาคุยกับไอ้นี่ครับ ไม่ใช่ต่อสู้ครับ ไอ้นี่รู้สึกมันจะให้ของนี่ครับ ได้ของมาแทนอีก ได้ของมาอีกแล้ว ไอ้นี่จะพาเรา เจอทางกลับแล้วครับ เห็นถล่มครับ ลมไม่ค่อยได้ผลหรอกครับ นี่มันโหดอยู่ นี่ ชนกับ กลับโอ้ กลับบ้าน อะไรอะไร มาชงมาชาร์จ เอ้าหมดอีกหนึ่งคน พลังงานหมดไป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  แค่นี้ครับเรา ทันเลย ผิดทางผิดทาง ให้เราอันนี้ครับ เข้ามาเพิ่มพลังที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับนี่ซูแบทเอามาทำอะไรดีอะ กากอะโห เราไม่อยากได้ซูแบทอะ ทิ้งแรงออกมาทำนี้เอาเก็บไว้เอาไว้ดูเล่น อย่างนี้เปล่าวะ โอเคครับถูกด้วย ถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ กี่นาทีแล้วเนี่ย28 นาทีเอ้ย23ผมก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ